สวัสดีครับ ได้เวลาของ Bangkok United Time ครับ วันนี้อยู่กับผมต่อนนรนอง ไปดูเกมล่าสุดที่ Bangkok United ฟอร์มหลุดบุกไปพ่ายกับราชบุรีถึง สี่ต่อศูนย์ รวมถึงเช็คฟอร์มของศูนย์หน้าตัวใหม่ที่ลงประเดิมสนามในเกมนี้อย่างเจซีจอน และปิดท้ายด้วยการพรีวิวศึกดาร์บี้แมตช์ที่จะพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดในช่วงแมตช์พรีวิวเราไปดูเกมที่แบงคอกบุกมาพบราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี มาโนโพกิ้งนั้นตั้งใจที่จะจัด สิบเอ็ด ตัวจริงเหมือนกับเกมที่ชนะ ที โอ ที เริ่มเกมเป็นเจ้าบ้านครับเล่นได้ดีกว่าแล้วก็ได้ประตูออกนำก่อนจากลูกยิงไกลของชุติพลทองแท้เกมในครึ่งหลังแบงคอกเปิดเกมบุกอย่างหนักครับแต่เจอสวนกลับและเสียประตูที่สองจากวันเดอร์ลุยส์จากนั้นเฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสก็ยิงฟรีคิกระยะ สี่สิบ หลาครับขยับสกอร์ไปเป็น สามต่อศูนย์ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับวิทยาหมัดหลำทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษโดนใบแดงโดยตรงและเฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสครับก็รับหน้าที่สังหารไม่พลาดครับเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวและพาราชบุรีนั้นเอาชนะไปด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ จบเกมครับมาโน่นั้นให้สัมภาษณ์ว่าแบงคอกวันนี้เริ่มต้นได้ไม่ดีครับแล้วก็ขอยอมรับในความพ่ายแพ้แต่ก็คิดว่าสกอร์ สี่ต่อศูนย์ นั้นถือว่ามากเกินไป Inside the Capital วันนี้มารู้จักกับนักเตะใหม่อย่างเจสซี่จอนหรือโจโจ้ครับที่แบงคอกนั้นเพิ่งจะดึงตัวเข้ามาร่วมทัพในเลกที่สองโจโจ้เป็นชาวไนจีเรียเริ่มต้นค้าแข่งกับสโมสรในบาเรนด้วยวัย สิบเก้า ปีเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นครับได้สัญชาติบาเรนและลงเล่นให้กับทีมชาติ หกสิบ นัดยิงไป ยี่สิบห้า ประตูหลังจากนั้นเขาเดินทางไปค้าแข่งในยุโรป สาม ปีกลับมาเล่นให้กับสโมสรในกาตาร์ก่อนที่จะย้ายร่วมทัพแข้งเทพในที่สุดแล้วก็ประเดิมสนามในเกมแรกไปแล้วนะครับได้รับโอกาสลงสนามมาในช่วงพักครึ่งเกมนี้แม้ว่าจะทำประตูไม่ได้แต่ก็ได้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการพักบอลรวมถึงความอันตรายในลูกกลางอากาศแต่ด้วยสภาพสนามที่มีฝนตกลงมาครับทำให้เล่นยากและก็เปิดตัวได้ไม่สวยเท่าไหร่แต่หลังจากนี้ก็คงต้องใช้เวลาปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมอีกสักระยะซึ่งในฤดูกาลนี้ก็ยังคงเหลืออีกหลายเกมให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง ส่วนแมตช์พรีวิววันนี้แบงคอกมีคิวทำศึกวิภาวดีดาร์บี้แมตช์เปิดบ้านพบอาร์มี่ยูไนเต็ดสภาพความพร้อมแบงคอกจะต้องขาดกัปตันทีมวิทยาหมัดหลำนพพลปีตาฝ่ายรวมถึงเลอันโดรตาตูที่ติดโทษแบนสรวัตรเดชมิตรและมิก้าชูนนศรีน่าจะหายเจ็บกลับมาลงสนามด้านโรเมงแกสมีที่เจ็บยาวก่อนหน้านี้กลับมาลงซ้อมได้แล้วในรายของแอนโทนีอำไพพิทักษ์วงศ์นั้นยังคงต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้ง เกมนี้มาโน่โพกิ้งจะได้กลับมาพบกับสโมสรแรกที่เขานั้นรับบทกุนซือใหญ่และเกมแรกที่มาโน่เข้ามาคุมทัพแบงคอกยูไนเต็ดก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะอาร์มี่ สามต่อศูนย์ แต่นั้นแบงคอกก็ไม่เคยแพ้ในบ้านอีกเลย สำหรับเกมคู่นี้จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคมที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงในเวลา ยี่สิบนาฬิกา และทั้งหมดนี้คือ Bangkok United Time ผมต่อนารนองและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ